สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มีสกุชชี่ล็อตใหม่เข้ามานะคะ ก็เยอะแบบเยอะมากๆทุกคนก็ถ้าใครแบบว่าอยากดูรูปนะคะ หรือว่าอยากดูสินค้าที่แบบละเอียดนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้างมีชิ้นไหนบ้างนะคะ ให้ไปดูใน IG นะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง IG ไว้ให้เนาะคือเยอะมากๆทุกคนคลิปนี้ก็อาจจะแบบหลงเหลืออยู่บ้างนะคะ ที่ยังไม่ได้รีวิวเนาะก็ใครอยากดูอยากอะไรก็ไปดูใน IG ได้เลยนะคะ ทางร้านนะคะมี Shopee มี IG นะคะ ให้ไปติดตามเนาะแล้วก็สั่งซื้อสินค้าได้ในนั้นได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะบอกว่าสำหรับลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่นะคะ ให้ย้ายไปที่ Line แอดนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลง วิธีการสั่งซื้อนะคะ ก็แอด Line แอดไปได้เลยนะคะ ก่อนที่จะมาดูสกุชชี่นะคะ จะมาบอกกติกาการสั่งซื้อก่อนนะคะ กติกาการสั่งซื้อนะคะ ก็รับโอนเงินทางธนาคาร รับโอนเงินทาง wallet นะคะ ไม่รับเติมไม่รับจอง ไม่รับผ่อนพร้อมโอนแล้วค่อยทักมานะคะ บริการ ทางร้านนะคะ มีบริการส่งแบบแฟลชนะคะ เริ่มต้น 40 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าใคร รับพวกกล่อง BTS แบบนี้นะคะ ก็ขอ ค่าส่งเริ่มต้น 50 บาทนะคะ แล้วทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เริ่มต้น 50 บาทนะคะ ก็ตามนี้นะคะ แบบแรกเลยนะคะที่ทางร้านแบบหามานานมาก แล้วก็ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะ ก็จะเป็นเค้กของBT 21นะคะ เป็น BTS เนาะเป็นเค้ก BTS นะคะ แบบนี้นะ ด้านในน้องก็จะเป็นแบบนี้ชิ้นใหญ่มากๆนะคะ ทุกคนอันนี้ขออภัยด้วยนะคะ คือมันเป็นเงาเนาะนี่นะคะ ทุกคนคือชิ้นใหญ่แบบใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็น้องจะมีลายเส้นนะคะ เดี๋ยวลายเส้นไปดูใน IG ได้นะคะ มีรูปไว้ให้แล้วเนาะแล้วก็คือเนื้อดีนุ่ม slow แล้วก็ที่สำคัญนะคะตำหนิขึ้นยากมากๆทุกคนให้ดู texture น้องนะคะ อันนี้นะคะทุกคนขอละนะ คือน้องทุนมาแพงมากๆนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะใครไหวก็พาน้องไปเก็บได้นะคะ น้องจะมี 2 ราคานะคะ ราคา 370 บาทกับ 400 บาทนะคะ ทุกคน ก็ขอคนไม่ซีเรียสเรื่องตำหนิกล่องน้องนะคะ เพราะว่าน้องมาจากต่างประเทศเนาะก็อาจจะแบบกล่องมีบูบี้บ้างนะคะ ขอคนไม่ซีเรียสนะ อันนี้ใครสนใจแคปรูปไปได้เลยนะคะ แล้วก็บอกว่าสนใจราคา 400 หรือ 370 บาทนะคะ นี่นะสนใจแคปรูปได้เลยนะคะ แนะนำมากๆนะคะ ทุกคนหมดแล้วหมดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะ อันนี้แม่ค้าเก็บเอง 2 กล่องด้วยนะคะ นี่นะหมดแล้วหมดเลยนะคะ สนใจแคปรูปได้เลยนะแล้วก็อยากจะบอกว่าน้องกลิ่นขนมปังหอมมากๆนะคะ ทุกคนน้องมีกลิ่นขนมปังเนาะนี่นะคะ ก่อนที่จะไปดูสกุชชี่แบบเป็นแพ็กเกจนะคะ ขอมาอัปเดต bun ก่อนนะคะ เพราะว่า bun เยอะมากๆทุกคน แบบแรกเลยนะคะ จะไปรัวๆเลยนะคะ ทุกคนใครที่อยากดูเพิ่มเติมไปดูใน IG ได้นะคะ แบบแรกนะคะเป็น bun คริสต์มาสนะคะ อันนี้ก็ขายดีมากๆเหมือนกันนะคะ ก็อยากจะบอกว่าอันนี้เป็นแบรนด์ของคนไทยนะคะ ส่วนใหญ่ที่มีก็จะมีเป็นแบรนด์ของคนไทยทั้งนั้นเลยนะคะ ชิ้นนี้ราคาชิ้นละ 40 บาท เป็น bun ไซส์จัมโบ้นะคะ เนื้อดีนุ่ม slow มากๆนะคะ สนใจแคปรูปเลยนะ ต่อไปเป็นบันแบ็คพิงนะคะทุกคนแบ็คพิงมาเพิ่มให้เยอะมากๆแล้วนะคะทุกคนก็มีลายเยอะมากๆมีสีเยอะมากๆนะคะสนใจก็ทักดูได้ในไลน์หรือไม่ก็ไปดูใน IG ได้เลยนะคะทุกคนถ้าสนใจบันแบ็คพิงแคปไปก่อนนะคะแล้วก็มาเลือกลายกันในไลน์นะคะนี่นะใครสนใจบันแบ็คพิงแคปนะคะอันนี้ชิ้นละ50บาทนะคะราคาเดิมเลยนะมีหลายสีมากๆทุกคนหลายสีหลายแบบมากๆนะคะนี่นะใครสนใจก็แคปรูปนี้ไปได้เลยนะคะแล้วก็มาเลือกสีกันทีหลังเนาะ ต่อไปนะคะเป็นบันบูบูนะคะอันนี้เป็นรุ่นคริสต์มาสเนาะก็ rare มากๆแล้วนะคะอันนี้ราคาชิ้นละ50บาทเหมือนกันนะคะทุกคนบันบูบูก็จะแพงหน่อยนะคะมาเลือกลายกันในไลน์เลยนะคะนี่นะสนใจแคปรูปได้เลยนะคะหรือไม่ก็ไปดูรูปเพิ่มเติมใน IG ได้เลยนะ ต่อไปเป็น BTS นะคะ BTS ก็มี2ลายแบบนี้นะคะก็ไปเลือกสีกันในไลน์ได้เลยนะคะนี่นะใครสนใจ BTS ก็แคปรูปนี้ไปก่อนนะคะแล้วก็ให้ไปเลือกสีทีหลังเนาะนี่นะคะ พวก Blackpink BTS นะคะราคา50บาทนะคะสนใจก็แคปรูปได้เลยนะคะเป็นบันคนไทยล้วนเลยนะคะทุกคนแบบแรกนะคะก็จะมีเป็นน้องแมวนะคะมี2สีนะอันนี้ก็ ขอดูรูปเพิ่มเติมในไลน์ได้นะคะพวกบันคนไทยนะคะขอขายในราคาชิ้นละ45บาทนะคะอันนี้มี2สีนะจะให้ไปรัวๆเลยนะคะสนใจแบบนี้แคปได้เลยนะคะแคปแล้วก็วงมาได้เลยนะคะว่าสนใจสีไหนเนาะ อันนี้นะคะชิ้นละ45บาทนะคะคู่90บาทเนาะแนะนำให้ไปเป็นคู่เลยนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นหมาอวกาศนะคะอันนี้ขออนุญาตไม่บอกแบรนด์นะคะเพราะบางทีก็จำไม่ได้จริงๆนะคะชิ้นนี้ก็45บาทคู่90นะคะแนะนำให้เก็บเป็นคู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าใครสนใจเดี่ยวก็แคปรูปแล้วก็วงมาได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นบันของพี่บีมนะคะอันนี้ก็45บาทคู่90นะคะแต่ว่าถ้าใครสนใจเดี่ยวก็สามารถแคปรูปแล้วก็วงมาได้เลยนะคะทุกอย่างมีพร้อมนะคะมีแพ็กเกจมีแท็กมี ball chain ครบให้นะคะ ต่อไปเป็นบันแม่เป็ดนะคะอันนี้ก็45บาทเหมือนกันนะคะคู่90บาทนะคะสนใจแคปรูปได้เลยนะแล้วก็สนใจเดี่ยววงมานะคะ ต่อไปเป็นบันพี่สแตมนะคะทุกคนคือรอบที่แล้วขาย50บาทเนาะรอบนี้ก็จะขายชิ้นละ45บาทเหมือนกันนะคะสนใจก็แคปรูปนะคะของพี่สแตม rare แล้วมากๆนะคะ ต่อไปเป็นบันอุ๋งอุ๋งนะคะอุ๋งอุ๋งก็จะมีแท็กแบบนี้นะคะอันนี้ก็45บาทสนใจแคปรูปนะคะ ต่อไปเป็นบันตูด super rare มากๆเลยนะคะทุกคนเป็นอะไรที่ทุกคนแย่งกันมากนะอันนี้45บาทคู่90นะคะสนใจแคปรูปเลยนะสนใจเดี่ยวแคปรูปแล้ววงมานะคะ ต่อไปเป็นบันบล็อกโคลี่กับบันอวกาศแบบนี้นะคะอันนี้นะคะชิ้นละ45บาทคู่90สนใจเดี่ยวแคปรูปแล้ววงมานะคะ ต่อไปเป็น2ลายนี้นะคะอันนี้ชิ้นละ45บาทสนใจแบบไหนแคปรูปมาแล้ววงมานะคะ ต่อไปเป็นบันป๊อปนะคะคือมีไซส์ medium กับไซส์จัมโบ้นะคะอันนี้ก็ขอไปรัวๆเหมือนกันนะคะแบบแรกเลยนะก็จะมีเป็นไซส์ จัมโบ้นะคะขอดูลายได้ในลายได้เลยนะคะทุกคนอันนี้เป็นลายเพิ่มเติมนะสนใจชิ้นไซส์จัมโบ้แคปไซส์จัมโบ้ได้เลยนะคะอันนี้ก็ชิ้นละ50บาทเหมือนกันนะคะสนใจแคปรูปได้เลยนะ50บาทนะคะขอดูลายเพิ่มเติมได้นะ ต่อไปเป็นไซส์ medium นะคะ อันนี้ก็เป็น bun เงือกเหมือนกันนะคะ อันนี้ขอคนไม่ซีเรียสลายไม่ซีเรียสสีนะคะ ทุกคนเพราะว่าน้องคือเยอะมากๆนะคะ ทุกคนสีเยอะมากๆลายเยอะมากๆเลยนะคะ สนใจแบบไหนก็แคปรูปได้เลยนะคะ หรือไม่ถ้าใครซีเรียสจริงๆ ก็ขอดูลายเพิ่มเติมได้ในไลน์นะคะ แต่ว่าขอแนะนำว่าอย่าซีเรียสนะคะ เพราะว่าลายน้องน่ารักเหมือนกันนะคะ เป็นของแท้เหมือนกัน อันนี้ชิ้นละ 45 บาทเหมือนกันนะคะ สนใจก็แคปรูปได้เลยนะ ต่อไปเป็น bun star นะคะ อันนี้ก็น่ารักมากๆเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นคู่นะคะ อันนี้ขออนุญาตขายเป็นคู่แล้วกันเนาะ อันนี้คู่ละ 90 บาทนะคะ ก็ได้แบบนี้น่ารักมากๆไปเลยนะคะ แต่ว่าอ่ะไม่บังคับนะคะ ถ้าใครสนใจเดี่ยวก็แคปรูปแล้ววงมาได้เลยนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow น่ารักมากๆ ทุกคนแนะนำให้เก็บไปเป็นคู่นะคะ นี่นะ bun หัวใจสีขนมปังนะคะ เป็นอะไรที่ฮิตมากๆ เพราะว่าเนื้อน้องดีมากๆ อันนี้ชิ้นละ 60 บาทนะคะ หลงมาชิ้นหนึ่งนะ สนใจแคปรูปนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเซตลีลาคูมานะคะ กับเป็นน้องตัวนี้นะคะ อันนี้มี 2 แบบนะคะ ทุกคนมีเป็นแบบวัวกับแบบหมูนะคะ อันนี้สนใจแบบหมูแคปแบบหมูนะคะ สนใจแบบวัวแคปแบบวัวเลยนะคะกลิ่นหอมมากๆนะคะ ทุกคนอันนี้ชิ้นละ 70 บาทนะคะ สนใจก็แคปรูปได้เลยนะ มีแค่ 2 ลายนี้เท่านั้นนะคะ ต่อไปเป็นโบคิตตี้นะคะ อันนี้ rare มากๆนะ เป็นปี 2010 นะคะ น้องมีตำหนินะคะ ก็ตำหนิก็แบบตามกาลเวลาเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ขอขายเป็นคู่นะคะอ้ออันนี้ชิ้นละ 120 นะคะ คู่ละ 230 บาท สนใจแคปรูปนะคะ ต่อไปเป็นเซตลีลาคูมะแบบนี้นะคะ อันนี้นะเซตละ 60 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนตกชิ้นละ 30 บาทเนาะ ก็เซตตามนี้เลยนะคะ สนใจเซตที่ 7 แคปนะคะ อันนี้เป็นเซต5นะคะ นี่นะสินค้าน้องก็อาจจะแบบดำๆนะคะ ทุกคน เพราะว่าน้องเป็นของ rare เนาะ อันนี้เซตที่ 5 นะคะ อันนี้เป็นเซตที่ 1 นะคะ เป็นเซตหัวเห็ดเนาะ อันนี้เป็นเซตที่ 2 นะคะ เป็นเซตลีลาคูมานะ อันนี้เป็นเซตที่ 6 นะคะ แคปให้ทันนะทุกคนแม่ค้าไปไวนิดนึงนะ เซตสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นชิ้นละ 100 บาทนะคะ เป็นเซตเห็ดลีลาคูมาน่ารักมากๆนะคะ อันนี้เป็นเซตที่ 8 สนใจเซตที่ 8 แคปเลยนะคะ ต่อไปเป็นเซตแบบนี้นะคะ เป็น head bun เนาะ เซตที่ 4 นะคะ สนใจก็แคปเลยนะ ต่อไปนะคะแม่ค้าขอไปแบบรวดเร็วว่องไวมากๆเลยนะคะ แบบแรกนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนเคยเห็นกันไหมนะคะ อันนี้เป็นของคนไทยนะ เป็นงาน handmade นะคะ อันนี้ขายแพงหน่อยนะคะ ทุกคน อันนี้ชิ้นละ 100 บาท สนใจแคปรูปนะคะ rare มากๆนะคะ ใครที่เกิดทันก็เอาน้องไปเก็บได้เลยนะคะ ชิ้นละ 100 บาท สนใจแคปรูปนะคะ ต่อไปเป็นน้องเมียนแคทนะคะ เมียนแคทก็แนะนำมากๆเหมือนกัน เป็นแบรนด์ของฮ่องกงกับสิงคโปร์ทำร่วมกันนะคะ ชิ้นนี้ชิ้นละ 100 บาท สนใจแคปรูปนะคะ ต่อไปเป็นขาไก่อีลิกนะคะ ชิ้นละ 90 บาท มี 2 สีนะคะ มีเป็นสีรุ้ง สนใจสีรุ้งแคปสีรุ้งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีส้มนะคะ สนใจสีส้มแคปสีส้มนะคะ อันนี้ชิ้นละ 90 บาทนะ สนใจก็แคปรูปได้เลยนะคะ นี่นะ แล้วก็อยากจะบอกว่าน้องเนื้อดีมากๆนะคะ ทุกคนนี่นะ ต่อไปนะคะเป็นไอติมอ้วนของ v v a m p o นะคะ ชิ้นนี้ราคาชิ้นละ 100 บาท เอ้ย 120 บาทนะคะ ทุกคน 120 บาท อันนี้มีแค่ 3 ชิ้นนะคะ อันนี้ rare มากๆนะคะ สนใจแคปรูปนะ เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ เป็นของ v v a m p o นะคะ ต่อไปเป็นน้องเมฆเล่ยๆนะคะ จะมีหลักๆเลยอยู่2สีนะคะ แต่สีนี้จะมีเยอะหน่อยนะคะ ชิ้นนี้ราคาชิ้นละ 70 บาทนะคะ คือเนื้อดีนุ่ม slow มาก สนใจสีชมพูแคปสีชมพูนะคะ ให้ดูเนื้อดีมากๆทุกคนเป็นของเล่ยๆนะคะ สนใจสีชมพูแคปสีชมพูนะคะ แล้วก็สนใจสี กาแล็กซี่แคปกาแล็กซี่นะคะนี่นะ ชิ้นละ 70 บาท สนใจแคปรูปนะคะ ต่อไปเป็นบ้านเห็ดนะคะ ทุกคนอันนี้ขอขายเป็นคู่นะคะ คู่ละ 80 บาทนะคะ ทุกคนคู่ละ 80 สนใจแคปรูปสนใจแคปรูปนะคะ คู่ละ 80เนาะมีคู่เดียวนะคะ ต่อไปเป็นม้าน้ำนะคะ ของพี่จอมมี่นะกับ Make in Japan ทำร่วมกันนะคะ อันนี้คือ rare มากๆนะคะ ทุกคนเป็นแบรนด์คนไทยของแท้นะคะ อันนี้ชิ้นละ 50 บาท สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ 50 บาทนะ ต่อไปเป็นกล่องดินสอนะคะ ทุกคนน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็น้องจะมีสกุชชี่เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้นะคะราคาแรงมากๆนะคะ ทุกคนอันนี้ชิ้นละ180 บาทนะคะ สนใจก็แคปรูปได้เลยนะแรงมากๆนะคะ เป็นของญี่ปุ่นเนาะ ต่อไปเป็นสินค้าขายดีของทางร้านเลยนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นไอติมของพี่จูนนะคะ rare มากๆทุกคนเป็นของแบรนด์คนไทยเนาะเป็นของแท้ของคนไทยนะคะ ชิ้นนี้ชิ้นละ120 บาทนะคะ สนใจแคปรูปนะหมดแล้วหมดเลยนะคะ120นะคะ ต่อไปเป็นอาบาก้ามินินะคะ อันนี้คือเนื้อดีนุ่ม slow มากๆ แล้วก็คือน้องเป็นไซส์มินินะคะ เป็นของแท้ของ v v a m p o นะ ชิ้นนี้ราคาชิ้นละ 50 บาทนะคะ สนใจแคปรูปได้เลยนะ 50 บาทนะคะ ต่อไปเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ทุกคนอันนี้จะมาลดราคาให้แล้วกันเนาะเหลือชิ้นละ80 บาทนะคะ สนใจแคปรูปได้เลยนะคะชิ้นอันนี้เป็นชิ้น medium นะคะ ชิ้น medium 80 บาท สนใจแคปรูปนะคะ ต่อไปเป็นสตรอเบอรี่กับพีเซียวนะคะ น้องจะมี tag แบบนี้ให้นะคะ อันนี้อยากจะบอกว่าเนื้อดีเนื้อดีนะคะ ทุกคนแล้วก็กลิ่นหอมมากๆอ่ะทุกคนไม่เห็นแล้วหนึ่งกลิ่นหอมมากๆนะคะ ชิ้นนี้ราคาชิ้นละเท่าไหร่อ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าแม่ค้าชิ้นละเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจก็สามารถแคปรูปแล้วก็ไปสอบถามได้ในไลน์เลยนะคะ มีพีชกลิ่นพีชนะคะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่กลิ่นสตรอเบอรี่เลยนะคะ มี tag เนาะ อันนี้นะคะสนใจแคปรูปได้เลยนะ ต่อไปเป็นน้องกระรอกนะคะ กระรอกคือน่ารักมากๆทุกคน กระรอกเป็นของอะไรอะ Cutie Creative ไหมไม่แน่ใจนะคะ อันนี้น่ารักมากๆทุกคน แล้วก็เนื้อดีนุ่ม slow ชิ้นใหญ่มากๆนะคะ เหลือสีเดียวแล้วนะคะ อันนี้ชิ้นละ 120 บาทนะคะ สนใจแคปรูปได้เลยนะ ต่อไปเป็นนกยุงโจอี้นะคะ ทุกคน อันนี้ชิ้นละ 80 บาทนะคะ ทุกคน rare มากๆ เป็นนกยุงของโจอี้นะคะ นี่เลยนะ 80 บาทสนใจแคปรูปนะคะ rare มากๆเลย ต่อไปเป็นกระดูก Toy Box Shop นะคะ อันนี้ ราคาชิ้นละเท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ น่าจะ 80-90 บาทนะคะ ทุกคน อันนี้เป็น My Bone เนาะ สนใจแคปรูปนะคะ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วสีสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปเป็นดังโง่นะคะ ทุกคนเหลือ2สีสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นสีแบบ3สีแบบนี้กับเป็นโทนแบบนี้นะคะ อันนี้ชิ้นละเท่าไหร่อ่ะ ชิ้นละ100 บาทนะคะ ทุกคนชิ้นละ100 บาท สนใจก็แคปรูปได้เลยนะคะ สนใจแล้วก็วงมานะคะ แคปรูปแล้วก็วงเนาะว่าสนใจสีไหนนะคะ ต่อไปเป็นน้องหนูบันกี้เมาส์นะคะ อันนี้คือหามาได้แค่นี้จริงๆนะคะ ทุกคน น้องเนื้อดีนุ่ม slow มากๆนะคะ ชิ้นนี้ราคาชิ้นละ60 บาท สนใจแคปรูปนะคะ 60 บาทนะ ต่อไปเป็นสิ่งที่ rare มากๆมากๆเหมือนกันนะคะ ทุกคนอันนี้ไม่แน่ใจว่าแบรนด์อะไรนะคะ แต่ว่าคือเห็นมานานมากๆแล้วนะคะ อันนี้เนาะอันนี้นะคะชิ้นละ 120 บาทนะคะ อ๋อขายเป็นคู่แล้วกันทุกคนเนาะมาเป็นคู่นะคู่ละ 240 บาทนะคะ สนใจก็แคปรูปได้เลยนะ เป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็น้องหนักมากนะ 240 บาทสนใจแคปรูปนะคะ ต่อไปเป็นปลาหมึกนะคะ ทุกคนปลาหมึกก็มี คู่เดียวนะคะปลาหมึกมีคู่เดียวนะ อันนี้นะคะกล่องละ 80 นะคะ8 2 16เนาะก็คู่ละ 160 บาทนะคะ สนใจก็แคปรูปได้เลยนะ 160 นะคะ ได้ 2 ชิ้นไปเลยนะคะ 160 บาทนะ ต่อไปเป็น Angel Kitty นะคะ ทุกคนอันนี้คือเนื้อดีนุ่ม slow มากเป็นของแท้นะคะ แล้วก็หอมมากๆเลยมีลายเส้นคิมมี่แคนดี้กับพี่จอมมี่ตรงนี้นะคะ ชิ้นนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 90 บาทนะคะ ทุกคน 90 บาทนะคะ เป็นใหม่มือหนึ่งนะคะ แล้วก็น้องมีเยอะมากๆเลยนะคะ 90 บาท สนใจก็แคปรูปได้เลยนะคะ rare มากๆแล้วนะ ต่อไปนะคะเป็นโดนัทสตาร์โดนัทนะคะของพูนิมารุมั้งนะ ถ้าไม่แน่ใช่ใช่อันนี้นะคะคู่ละ 120 บาทนะคะ คู่ละ 120 บาท สนใจแคปรูปเลยนะคะ120 บาทได้2ชิ้นนี้นะคะ นี่นะสนใจแคปรูปนะคะ ต่อไปนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นแกะยูเมโนะนะคะ จะมี 3 สีนะ สนใจสีม่วงแคปสีม่วงนะคะ อันนี้เป็นสีม่วงเนาะสนใจสีชมพูแคปสีชมพูเลยนะคะ นี่นะ อันนี้เป็นสีชมพูนะ สนใจสีฟ้าแคปสีฟ้านะคะ อันนี้เป็นแกะยูเมโนะแท้1,000,000%นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อน้องนะ คือเนื้อดีนุ่ม slow มากๆทุกคน เดี๋ยวจะบีบให้ดู เนื้อแบบดีมากๆนะคะ อันนี้ชิ้นละ 150 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคน 150 บาทเนาะ สนใจก็แคปรูปได้เลยนะคะ 150 บาทนะ ต่อไปนะคะเป็นไก่ของ Cutie Creative นะคะ ตัวจะมีเป็นสีขาวนะคะ สีขาวไข่จะเป็นสีรุ้งนะคะ แบบนี้นะ เนื้อดีนุ่ม slow แล้วก็ rare มากๆนะคะ ชิ้นนี้ราคาชิ้นละ 90 บาทนะคะ ทุกคน 90 บาทนะ สนใจก็แคปรูปได้เลยนะคะ มี 2 สี สนสีชมพูแคปสีชมพูนะคะ แล้วก็สนสีขาวแคปสีขาวได้เลยค่ะ ชิ้นละ 90 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจแคปรูปได้เลยนะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็น Angel นะคะ ทุกคนคือน้องแบบอาจจะมินิหน่อยนะคะ ทุกคนก็คือกินความ rare ไปเลยนะคะ ชิ้นนี้ราคาชิ้นละ 70 บาทนะคะ สนใจแคปรูปได้เลยนะ 70 บาทนะคะ ต่อไปเป็นอาบาก้านะคะอาบาก้าชิ้นละ 50 บาทนะคะ ทุกคน เนื้อดีนุ่ม slow นะ สนใจแคปรูปนะคะ ต่อไปเป็นรองเท้านะคะ รองเท้าก็ราคาชิ้นละเท่าไหร่อ่ะ เอาไปชิ้นละ 70 บาทนะคะ เป็นรองเท้าของพี่จอมมี่นะ 70 บาท สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นกาน้ำร้อนของพี่จอมมี่นะคะ อันนี้ชิ้นละ80 บาทนะคะ สนใจแคปรูปนะ อ๋อทุกคนขออภัยค่ะ รองเท้าพี่จอมมี่ชิ้นละ 80 บาทนะคะ สนใจก็แคปรูปได้เลยนะ ขอโทษจริงๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นแก้วกาแฟแมวนะคะ อันนี้ชิ้นละ 65 บาท สนใจแคปรูปนะคะ ต่อไปเป็นผีของพี่สแตมนะคะ เป็นยูดีมเนาะ อันนี้สนใจแคปรูปเลยนะคะ ชิ้นละ 40 บาทนะคะ คู่ 70 นะนี่นะคะ ต่อไปเป็นไอติมแตงโมของคิบุแท้1,000,000%เลยนะคะ อันนี้นะคะชิ้นละ 120 บาทแรงมากๆนะคะ ทุกคน 120 บาทสนใจแคปรูปนะคะ ต่อไปนะคะเป็นกระจกของพี่จอมมี่นะคะ ชิ้นนี้ก็ราคาชิ้นละ 80 บาทเหมือนกันนะคะ ทุกคนให้ดูความ slow คือของพี่จอมมี่คือ slow เนื้อตายมากๆนะคะ 80 บาทสนใจแคปรูปนะคะ ต่อไปเป็นมิสเตอร์ Sweet Choco นะคะ อันนี้ชิ้นละ 160 บาทนะคะ rare มากๆเลยทุกคน สนใจแคปรูปเลยนะคะ เป็นของพี่จอมมี่เนาะ ต่อไปเป็นม้าเรื่อยๆนะคะอุ๊ขออภัยค่ะทุกคน อันนี้ชิ้นละ 70 บาท สนใจแคปรูปนะคะ ต่อไปเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ขนมจีบไซส์บิ๊กเบิ้มเลยทุกคนเนื้อดีนุ่ม slow มาก น้องมีหน้านะคะ หน้าเป็นหน้าซูมิโกะเนาะ อันนี้ชิ้นละ 80 บาท สนใจแคปรูปนะคะ ต่อไปเป็นสกุชชี่สัตว์ของกีวูนะคะ ทุกคน อันนี้ชิ้นละ 50 บาท สนใจแคปรูปนะคะ ต่อไปเป็นแพทแพทซู Baby Sheep Sheep นะคะ อันนี้ 170 บาท น้องมีเหรียญแบบนี้ด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็ rare มากๆด้วยนะ slow ด้วยนะคะ ทุกคน slow แบบ slow ตายไปเลย ชิ้นละ 170 บาท สนใจแคปรูปนะคะ ต่อไปเป็นหมาอะไรสักอย่างนะคะ ทุกคนของโอไฮโอนะ ชิ้นนี้ราคาชิ้นละ 80 บาทเหมือนกันนะคะ ทุกคน 80 บาทเนาะ อันนี้มี 2 ชิ้นนะคะ สนใจแคปรูปได้เลยนะ 80 บาทนะคะ เปานะคะ ทุกคน อันนี้ขอขายเป็นเซตนะคะเซตละเท่าไหร่ดีทุกคน เซตละ 150 บาทแล้วกันเนาะ เพราะว่าน้องเป็นของแท้นะคะ เป็นของสกุชชี่ฟันนะ แล้วก็เนื้อดีนุ่ม slow มาก มี 3 สี มีสีเหลือง สีขาว สีชมพู ชิ้นละไม่ใช่ เซตละ 250 บาทได้ 3 ชิ้นไปเลยนะคะ ชิ้นใหญ่มากๆ นี่นะคะ สนใจเป็นเซตก็แคปได้เลยนะ เป็นเซตขนมปังญี่ปุ่นนะคะ ทุกคน อันนี้เซตละ 130 บาทเท่านั้นนะ น้องมีแท็กแบบนี้นะคะ 130 บาทนะ เนื้อน้องคือดีนะคะ ทุกคนไม่นุ่มไม่ใช่ ไม่ slow มากเกินไป แล้วก็ไม่ได้แข็งนะคะ มีสีตามนี้เลยนะ ได้ 6 ชิ้นเลยนะคะ 130 บาท สนใจแคปรูปนะคะ ต่อไปเป็นของไม่แท้นะคะ ทุกคน แต่ว่าก็อาจจะเป็นของแท้บ้างนะคะ แบบแรกนะ อันนี้เป็นของแท้นะคะ จะมีแพ็กเกจของแท้ใส่ไปให้เนาะ อันนี้นะคะเป็นของแบรนด์โนโนนะ มี2สีนะคะ ทุกคน อันนี้ชิ้นละ 70 บาทนะคะ 70 บาทเนาะ จะมีแพ็กเกจใส่ไปให้นะคะ แล้วก็เนื้อน้องดีนุ่ม slow มาก แล้วก็ชิ้นแบบโอ้ใหญ่บิ๊กเบิ้มมากๆนะคะ ทุกคน นี่ใหญ่มากนะคะ มี2สีเนาะ อันนี้ชิ้นละ 70 บาท สนใจก็แคปรูปได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะทุกคน อันนี้ลืมขายนะ เป็นเม่นของ Cutie Creative นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นกลิ่นองุ่นนะคะ แล้วก็ แพ็กเกจน้องเป็นซิปล็อกนะคะ เป็นซิปล็อกแบบหนาแน่นแบบนี้เลยนะ ชิ้นใหญ่มากๆนะคะ ทุกคน อันนี้ชิ้นละ 140 บาทนะคะ 140 บาท สนใจแคปรูปเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะ ขออนุญาตนะคะ นี่เลยนะ คือชิ้นใหญ่มากๆ แล้วก็เนื้อคือดีมากๆ ทุกคนดีแบบ อย่างนี้เลยนะคะ ชิ้นละ 140 บาท สนใจแคปรูปได้เลยนะ แล้วก็ในนี้นะคะก็จะเป็นชิ้นละ 40 บาทเนาะเป็นของแบบ เทียบแท้แล้วกันนะคะ ทุกคนแต่ว่าเนื้อดีนุ่ม slow นะคะ เหมาะสำหรับแบบเอาไปบีบแทนของแท้ได้เลยนะคะ ทุกคนอันนี้ขอให้ไปดูคลิป ในไม่ใช่ขอให้ไปดูรูปใน IG นะคะ จะทิ้ง IG ไว้ให้เนาะนี่นะคะ คือเยอะมากๆหลายแบบมากๆนะคะชิ้นละ 40 บาทนะคะนี่นะ ก็จะมาชี้แจงหน่อยนะคะ ทุกคนคือน้อง BT 21นะคะ ราคาแรงมากๆนะคะ เพราะว่าน้องเป็นแบบแอบมีลิขสิทธิ์ด้วยแหละนะคะ ทุกคนน้องเลยแบบว่าแพงนะคะ น้องเป็นของแท้นะคะ แล้วก็เนื้อดีชิ้นใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็น้องมาจากต่างประเทศนะคะ แล้วก็ชี้แจงเรื่องสกุชชี่นะคะ ทุกคนใครแคปรูปไม่ทันนะคะ พวกบันพวกอะไรพวกนี้นะคะ ก็ขอให้ไปดูใน IG นะคะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งรูปไว้ใน IG แล้วก็พร้อมราคาไว้ให้นะคะ แล้วก็แอดมาใน LINE แอดนะคะ ทุกคนใน LINE แอดเท่านั้นนะ เท่านี้นะคะทุกคนแล้วก็จะชี้แจงว่าของทุกชิ้นนะคะ อาจจะมีตำหนิจากโรงงานขอคนไม่ซีเรียสเลยนะคะ ขอคนไม่ซีเรียสเลยนะ ก็ราคาน้องถูกมากๆนะคะ แต่ว่าในคลิปอาจจะไม่ได้แจ้ง พวกแบบตำหนิอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขอคนไม่ดราม่าเนาะโอเค วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะ